วันนี้มาดูฮวงจุ้ยของร้านอาหารนะครับ ร้านนี้มีน้ำตกอยู่ข้างในสวยงามชัยภูมิดูแล้ว สวยงาม อาหารก็อร่อย แต่ทำไมคนเข้าน้อย มาดูกันนะครับ เหตุผลที่ชัยภูมิเซตแล้วผิดอยู่ 2-3 ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกหน้าร้านมองไม่เห็นข้างในร้าน เคาน์เตอร์มองไม่เห็นหน้าร้าน โชคลาภและโอกาสเรามองไม่เห็น 2 มี slope ตั้งแต่กลางร้านจนถึงปากทางเข้าทำให้เสียหายเรื่องเงินทอง มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ ยิ่งหาได้เยอะยิ่งใช้เยอะ ต้นไม้ดกครึ้มทำให้ดูแล้วเป็นหยิน บรรยากาศแบบนี้ ไม่เหมาะกับการรับแขกน่าจะเหมาะกับการพักผ่อนนอนหลับมากกว่าบรรยากาศหยินมาก